นายกเทศมนตรีเทศบาลนครเกาะสมุย เปิดการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์รวมพลังชุมชน เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สนามกีฬานานาชาติเทศบาลนครเกาะสมุย นายรำเนตรใจกว้าง นายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลนครเกาะสมุย สมาชิกสภาเทศบาลนครเกาะสมุย ได้เปิดการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ รวมพลังชุมชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยในพิธีได้รับเกียรติจากนางถนอมศรีรัตนรักษ์ นายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย นางสาววาสนาบรมธนรัตน์ รองนายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย โดยมีคณะกรรมการชุมชนเข้าร่วมการแข่งขัน พร้อมจัดให้มีขบวนพาเหรดจากชุมชนต่างๆ สร้างสีสันให้กับการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ รวมพลังชุมชน พร้อมทั้งจัดให้มีการแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆ ได้แก่วิ่งผลัด แปดคูณห้าสิบ เมตร แข่งขันเปตอง แข่งขันกีฬาวิ่งหกขา แข่งขันปิดตาตีปี๊บ แข่งขันวิ่งกระสอบ แข่งขันชักเกยอร์ แข่งขันวิ่งผลัดอุปกรณ์ และแข่งขันกีฬากอบสมบัติ นายรามเนตรใจกว้างนายกเทศมนตรีนครเกาะสมุยกล่าวว่า คณะกรรมการชุมชนมีจิตสาธารณะ และมีความตั้งใจที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการเข้าร่วมแข่งขันกีฬา ซึ่งจะก่อให้เกิดความสามัคคี และมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์ และที่สำคัญที่สุดของการเข้าร่วมกิจกรรมแข่งขัน ที่จะทำให้เกิดประสบการณ์ทางด้านกีฬา นอกจากนี้ยังได้ออกกำลังกาย โดยที่การแข่งขันผลจะออกมาแพ้หรือชนะก็ตาม คณะกรรมการทุกคนที่เข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้ จะทำให้ทุกคนรู้จักคำว่าน้ำใจนักกีฬา อีกหนึ่งความสำคัญคือการสร้างความเข้มแข็งให้กับองค์กรชุมชน ในการบริหารจัดการชุมชนเมื่อเกิดปัญหา และยังทำให้เกิดการพัฒนาชุมชนได้อย่างยั่งยืน
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์ สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน